คะลอง ทำดูนะคะ เรามีวัตถุดิบอะไร เราก็ลองเอามาผสมผสานดัดแปลงทาน เพื่อสุขภาพค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ เช้านี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ กับบรรยากาศที่ บ้านของคุณครูค่ะ แล้วก็กิจกรรมเบาๆนะคะ ที่เราร่วมกันทำกับครอบครัวนะคะ มาชมกิจกรรมวันนี้กันเลยนะคะ ที่บ้านของคุณครูเองนะคะ คุณครูก็จะให้เพื่อนๆมาร่วมชมกับคุณครูนะคะ เช้านี้เดินออก มาหน้าบ้านมาเจอเข้า ก็รู้สึกดีใจค่ะ เลยอยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ว่าคุณครูจะให้เพื่อนๆชมอะไร เห็นไหมคะเพื่อนๆ ต้นอะไรคะเนี่ย เพื่อนๆเดาได้ไหมคะ นี่ค่ะกำลังออกผลเต็มเลยเนี่ยนี่เห็นไหมคะ ผลเต็มเลยค่ะ แดงเต็มต้นเลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยเดี๋ยวคุณครูก็จะลองเก็บมาลองทานดูนะคะ ว่าผลที่สุกแล้วนั่นน่ะเนี่ย จะเป็นอย่างไร รสชาติจะเป็นอย่างไร มาชมกับคุณครูเลยนะคะ เก็บได้ประมาณนี้นะคะนี่ เยอะเหมือนกัน เดี๋ยวคุณครูจะเอาลองไปทานดูนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะคะ มีทั้งสุกแล้วก็ใกล้จะสุกนะคะ คุณครูจะลองทาน ผลสุกก่อนค่ะ รสชาติจะเป็นยังไงคะ หวานหวานมากเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ หวาน สดๆจากต้นเลยนะคะ มัลเบอรี่ค่ะ สุดยอด ยังมีอีกเยอะเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เนี่ย มัลเบอรี่ อร่อยมาก ค่ะ นอกจากมีความอร่อยแล้วนะคะ เขายังมีคุณประโยชน์ต่อสุขภาพของเรามากมายเลยนะคะ อร่อยมาก อมเปรี้ยวอมหวาน เดี๋ยวคุณครูก็จะลอง เอาไปทำเมนูอีกเมนูหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ ลองตามไปชมเลยนะคะ ว่าคุณครูจะนำมัลเบอรี่ที่เหลือนี้เอาไปทำอะไรเพื่อคลายร้อนค่ะ ไปเลยค่ะ ไปร่วมทำกับ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ มัลเบอรี่สมูทตี้นมสดค่ะเพื่อนๆ เป็นอะไรที่คุณครูก็ ทำง่ายๆ เอาสิ่งที่มีในบ้านมาปรับปรุงใช้นะคะ ก็ตอนนี้เราก็จะได้แล้วนะคะ มัลเบอรี่สมูทตี้ นมสด นะคะ ค่ะ เพื่อนๆก็ไปชมได้เลยนะคะ เกี่ยวกับวิธีการทำง่ายๆที่คุณครูประดิษฐ์ประดอยทำเครื่องดื่มอร่อยๆ คุณครูได้ประดิษฐ์ประดอย <laughs> เครื่องดื่มอร่อยๆ เรามาดื่มคลายร้อนกันนะคะ กับบรรยากาศ อบอ้าวในยามเช้าค่ะ เรามาชมรสชาตินะคะ ว่าเป็นอย่างไร อร่อยมาก สมูทตี้ที่คุณครู ดัดแปลงเอามาให้เพื่อนๆได้ร่วมทานกันนะคะ มันจะมีกลิ่นหอมของนม มีกลิ่นหอมของน้ำผึ้ง แล้วก็มีกลิ่นหอมของ มัลเบอรี่ค่ะคุณครูก็จะขอปิดคลิปในการนำเสนอ ผลมัลเบอรี่ทานได้ทั้ง สุกแล้วก็นำมาแปรรูปเป็นเครื่องดื่มได้อย่างอร่อยนะคะ ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามกดถูกใจคุณครูด้วยเราจะได้เจอกันในคลิปหน้า ดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะ